ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel กลางสัปดาห์นี้มีฟุตบอลคู่สำคัญรออยู่นะครับสำหรับแฟนบอลเดอะกันเนอร์เมื่ออาร์เซนอลเนี่ยต้องเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ปอร์โตเป็นเกมที่สองนะครับ เกมแรกเนี่ยก็บุกไปแพ้กับปอร์โตมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เรียกว่าสถานการณ์เนี่ยกดดันแล้วก็บังคับสุดๆเลยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาชนะสองประตูขึ้นไป ถ้าจบด้วยผลเสมอเนี่ยตกรอบเลยนะครับ แต่ถ้าจบด้วยผลระยะห่างแค่หนึ่งลูกเนี่ยก็ต้องต่อเวลา เพราะตอนนี้เนี่ยไม่มีกฎอเวโกแล้วนะครับ ก็คือนับประตูรวมกันเลย ใครชนะก็เข้ารอบไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพลพรรคเดอะกันเนอร์ต้องชนะสองประตูขึ้นไปเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ ไม่ง่ายสำหรับเกมนี้ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีเรื่องดีๆนะครับ สถิติบางอย่างที่บ่งบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเข้ารอบในเกมนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มที่ผลงานของทั้งสองทีมในลีกก่อนนะครับ อาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับ ยี่สิบแปด เกมเนี่ยมี หกสิบสี่ คะแนน ซึ่งเอาชนะลิเวอร์พูลด้วยลูกประตูได้เสียนะครับ จริงๆเนี่ยคะแนนเท่ากันกับลิเวอร์พูล แต่ว่าประตูได้เสียอาร์เซนอลเนี่ยดีกว่า ส่วน เอฟ ซี ปอร์โต ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่อันดับสามของตารางนะครับในลีกโปรตุเกส ซึ่งบอกไว้เลยว่าอันดับสามเนี่ยไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โปรตุเกสเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งและสองเท่านั้น สามเนี่ยต้องมาเตะยูโรปาลีกเพราะฉะนั้นเนี่ยปอร์โตก็ต้องเน้นในลีกด้วยเช่นกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะบริหารทีมยังไงอะนะครับ แต่ว่าเชื่อได้เลยว่ายังไงเกมนี้ก็สำคัญไม่แพ้เกมใดที่เขาเตะในลีกอย่างแน่นอนอะนะครับ ไปดูสถิติกันต่อนะครับ หก เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ย อาร์เซนอลชนะสอง เสมอหนึ่ง และปอร์โตชนะไปสามเกม โดยเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับ ปอร์โตก็เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว โอ้โห คิดแล้วก็ยังเสียดายไม่หายเลยนะครับ แม่งจะจบ ศูนย์ศูนย์ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามาโดนแบบโอ้โห ลูกปั่นแบบสวยงามมากๆของเกเรโร่นะครับ ทำให้ปอร์โตเนี่ยก็เฉือนชนะอาร์เซนอลไป แล้วก็สร้างความได้เปรียบให้กับทีมมาก่อน ส่วนสถิติที่นับเฉพาะในบ้านอาร์เซนอลนะครับ เจอกันมาแล้วสามเกมเนี่ย อาร์เซนอลชนะรวดเลยนะครับปอร์โต้เนี่ยไม่เคยบุกมาเสมอหรือว่าชนะอาร์เซนอลได้เลย และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ แต่ละเกมเนี่ยอาร์เซนอลชนะเกินสองลูกทั้งหมดเลย ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันใน ยู ซี แอล ปี สองพันสิบ เนี่ย อาร์เซนอลก็เปิดบ้านถล่มไปห้าประตูต่อศูนย์ ในปี สองพันแปด เนี่ย อาร์เซนอลก็ถล่มไปอีกสี่ประตูต่อศูนย์ ส่วนในปี สองพันหก เนี่ยอาร์เซนอลก็ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ คือปอร์โต้เนี่ยบุกมา สาม ครั้งไม่เคยยิงประตูอาร์เซนอลได้เลย โอ้โห ถือว่าสถิติตรงนี้แม่งค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดูแล้วค่อนข้างอุ่นใจขึ้นมานิดนึงละกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอลก็ยังสามารถข่มขวัญได้ละกันนะครับ คือรุ่นพี่เนี่ยสร้างเอาไว้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นน้องก็ต้องอย่าให้เสียนะครับ ห้ามให้ปอร์โต้เนี่ยยิงประตูแล้วก็ต้องยิงเกินสองลูกด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแม่งตกรอบแน่นอนนะครับ ไปดูฟอร์มกันต่อนะครับ หกเกมหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยชนะห้าและแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งไอเกมที่แพ้เนี่ยก็คือบุกไปแพ้ปอร์โต้ใน ยู ซี แอล นี่แหละครับ แต่เกมอื่นเนี่ยชนะรวด โอ้โห ยิ่งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนี้ชนะติดต่อกันแปดเกมแล้ว แต่ว่าเกมนี้มันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อย่างที่บอกว่าหนึ่งเกมที่อาร์เซนอลแพ้เนี่ยแม่งคือแพ้ในแชมเปี้ยนลีก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห เห็นได้ชัดเลยว่าเด็กๆชุดนี้เนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเยอะเลยนะครับ ก็ขอให้เอาความตื่นเต้นเนี่ยใช้ไปให้หมดกับเกมแรกแล้วกันนะครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านก็งัดฟอร์มเก่ง งัดฟอร์มที่ตัวเองทำได้ดีในลีกเนี่ยมาใช้แล้วกัน ส่วนปอร์โต้ก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับ หกเกมหลังสุดเนี่ยชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้เลย โดยเกมล่าสุดของปอร์โต้นะครับในลีกเนี่ยเขาก็บุกไปชนะปอร์ติมอเนเซ่นะครับสามประตูต่อศูนย์ก็เรียกว่าฟอร์มค่อนข้างดี ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งซึ่งประตูชัยเนี่ยก็ต้องรอในนาทีที่แปดสิบห้าจากคายฮาแวร์ตซ์ แล้วตอนนี้ฮาแวร์ตซ์ก็ค่อนข้างฟอร์มดีมากๆด้วย ไปดู stat เกมรุกในแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยนะครับ ปอร์โต้กับอาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูรวม สิบหก ลูกเท่ากันเลยนะครับ แล้ว สิบหก ลูกเนี่ยแบ่งเป็น open play สิบสอง ลูกเท่ากันอีกด้วย แต่ว่าปอร์โต้เนี่ยได้จาก set piece สามลูกนะครับ และอาร์เซนอลเนี่ยได้จาก counter attack เนี่ยสามลูก แล้วก็ได้จากจุดโทษเนี่ยฝั่งละลูกด้วยเช่นกัน เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็โอกาสยิงเนี่ย shot per game เนี่ยโอ้โห สิบสองจุดสี่ นะครับอาร์เซนอลส่วนปอร์โต้เนี่ย สิบสามจุดสี่ ซึ่งปอร์โต้เนี่ยเยอะกว่านิดนึงด้วย เรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับเกมนี้ไปต่อกันที่สภาพทีมนะครับ เริ่มที่อาร์เซนอลก็ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะมีโยเลียนทิมเบอร์กับทาเคโรโทมิยาสุที่น่าจะพลาดอย่างแน่นอน ส่วนอีกคนนึงที่ผมรู้สึกว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ นั่นคือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ เกมล่าสุดเนี่ยในลีกมาร์ตี้ไม่ได้ลงสนามนะครับ และไม่มีชื่อด้วย แต่ผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเกมนี้มาร์ตี้จะฟิตกลับมาและได้ลง เพราะว่าบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่ามาร์ตี้เนี่ยคือไม่ได้เจ็บหนักอะไรก็แค่แบบเอ่อเรียกความฟิตหรือว่าสามารถซ้อมได้เบาๆอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเก็บไว้เพื่อเกมนี้โดยเฉพาะอ่ะนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนปอร์โต้มีนักเตะสามคนที่เจ็บอยู่นะครับ ซานดูซานูซี่ แล้วก็ตาลิมี่นะครับ ที่เป็นสองคนที่สำคัญของเขา ส่วนมาโคโน่เนี่ยก็ไม่น่าจะได้ลงแล้วนะครับ เพราะว่าเรตติ้งไม่มีเลยก็คงจะเจ็บมานานแล้วนะครับไปดู top player ของทั้งสองทีม คนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดของอาร์เซนอลเนี่ยคือกาเบรียลเจซุส เจ็ด จุดแปด รองลงมาเป็นซาก้าและก็ดีแคนไลท์ส่วนปอโต้นะครับ โอ้โห คนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดแน่นอนคือกาเลโนไอหมอนี่ที่ยิงใส่อาร์เซนอลในช่วงทดเจ็บนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดแปด ใกล้เคียงกับกาเบรียลเชซุสเลย ส่วนตาลิมี่แล้วก็อีวานนิสันนะครับไล่เรียงลงมา ประตูที่ยิงได้เยอะที่สุดของอาร์เซนอลเป็นกาเบรียลเชซุส สี่ ประตู ซาก้า สาม และทอสซา สอง ส่วนปอโต้นะครับ กาเลโน่เนี่ย ห้า ลูกไปแล้วนะครับ อีวานเนสัน สี่ ลูก และเปเป้ สอง ลูก ส่วนแอสซิสต์เนี่ยบุกโยซาก้า สี่ ลูก เจซุส สอง และลิสเนลสัน สอง ส่วนปอโต้เนี่ย กาเลโน่ สาม ลูก อากูโน่ สอง ลูก และตาลิมี่ สอง ลูก เรียกว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตเนี่ย เจซุสคือตัวสำคัญของอาร์เซนอลมากๆเลยนะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเกมแรกเนี่ยเจซุสไม่ได้ลง เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมก็ลุ้นให้เจซุสได้ลงนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่นิ่งที่สุดและก็ชินกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นคนที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดเหมือนกัน ส่วนปอโต้ก็แน่นอนนะครับ ตัวแสบกาเลโน่ก็เป็นทั้ง top assist top score top rating เรียกว่าเป็นตัวแบกของเขาเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ต้องจับตายให้ได้นะครับ ถ้าคนนี้เล่นไม่ออกเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเกมรุกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ไปต่อกันที่ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นที่คาดขอเริ่มที่อาร์เซนอลก่อนนะครับ อันแรกเนี่ยขอยกมาจากวูสกอร์นะครับ ดาวิดลายากลับมาเป็นผู้รักษาประตูเกมนี้นะครับ แล้วก็กองหลังมีกาเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมซาลิบาเป็นคู่เซนเตอร์ แบ็คขวาเป็นเบนไวท์ แบ็คซ้ายกีวีออ กลางสามคนมีเดแคนไลท์ จอร์จินโย และมาตินโอเดกาด ข้างหน้ามีเรนโดซอสซาคายาแวนและบุกโยซากาส่วนปอโต้เนี่ยก็ตัวเด่นๆนะครับ ผู้รักษาประตูก็คลอสตาเรียกว่าเหนียวมากๆเหมือนกันนะครับคนนี้กองหลังก็โอตาวิโอกับเปเป้นะครับ แบ็คขวามาริโอ แบ็คซ้ายเนี่ยเวนเดล ตรงกลางมีโวเลล่ากับกอนซาเลส ส่วนแนวรุกนะครับมีกอนไซเซาซึ่งเป็นลูกชายของโค้ชของปอโต้ตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอาควิโนแล้วก็กาเลโนเป็นปีกซ้าย ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกต้องจับตายเท่านั้นนะครับ หน้าเป้าเป็นอีวานเนสันของอาร์เซนอลนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นชุดนี้นะครับ มีบางตำแหน่งที่จะปรับเปลี่ยนไป ขอเป็นแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมคิด ข้างหลังเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่กิวิออเนี่ยเป็นชินเชนโก ซึ่งรู้สึกว่าเกมนี้ชินเชนโกน่าจะฟิตแล้วก็ต้องลงสนามนะครับ คือเข้าใจว่าตอนนี้กิวิออเนี่ยฟอร์มดี แต่ว่าถ้าพูดเรื่องเกมรุกเนี่ยยังไงก็สู้ชินเชนโกไม่ได้นะครับ การ dominate เกม การช่วย invert fullback เข้ามา แล้วก็การแทงทะลุช่องเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นชินเชนโกเท่านั้นนะครับ และมันเหมาะมากๆในเกมนี้ ส่วนตรงกลางเนี่ย ผมก็ยังชอบสามมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลนะครับ จอร์จินโย โอเดกาดและดิแคนไลท์ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ย ผมอยากให้เป็นกาเบรียลเจซุส ซึ่งจริงๆ ผมก็รู้สึกรักพี่เสียดายน้องเหมือนกัน ไม่อยากจะถอดคายอาแวตออก เพราะว่าตอนนี้อาแวตเนี่ยแม่งก็ฟอร์มดีมากๆ ยิงประตูต่อเนื่อง แล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถไว้ใจได้และพึ่งพาได้เหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าไม่เป็นชุดนี้มันก็ต้องเป็นดีแคนไลท์มายืนเบอร์หกและคายอาแวตเดี๋ยวลงมาเล่นเป็นเบอร์แปดและหน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุส คือผมเนี่ยอยากจะให้เชซุสเนี่ยลงมากๆเลยเพราะว่าเชซุสเนี่ยเขาน่าจะแบบทำได้ดีอยู่แล้วรวมถึงคายอาแวตด้วยก็อยากให้ลงนะครับแต่ก็ชอบกลางสามคนที่มีจอร์จินโญ่เช่นกันเพราะจอร์จินโญ่เนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงคนหนึ่งและเกมแรกเนี่ยพอเป็นเดแคนไลท์อยู่ตรงกลางนะครับผมรู้สึกว่าภาระเนี่ยมันหนักไปหน่อยถ้าเกิดว่าให้จอร์จินโญ่ลงและเดแคนไลท์มาเบอร์แปดเนี่ยไลท์ก็สามารถขึ้นมาไล่ pressing แดนบนได้นะครับสามารถดักตัดบอลได้ซึ่งเกมแรกเนี่ยเราก็เห็นว่าไลท์ก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นในแชมเปี้ยนลีกนะครับเริ่มมาแค่หนึ่งนาทีก็โดนใบเหลืองแล้วซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนมากๆที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเล่นยากรวมถึงตัวเขาด้วยพอโดนใบเหลืองก็ไม่กล้าที่จะแบบ pressing หรือว่าเข้าไปตัดบอลน่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีจอร์จินโญ่อยู่เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะ dominate เกมได้ดีขึ้นแต่ก็อยากให้ฮาแวร์ตซ์ลงเหมือนกันนะครับคือตัดสินใจไม่ถูกจริงแบบรักพี่เสียดายน้องมากๆนะครับก็รอมิเกลเตต้าจัดแผนละกันแต่ผมคิดว่าชินเชนโก้เนี่ยจะได้ลงแน่นอนในเกมนี้แล้วก็มาร์ติเนลลี่ด้วยมีโอกาสสูงที่จะได้ลงแต่ถ้าสุดท้ายมาร์ตี้เนี่ยไม่พร้อมจริงๆก็คงต้องเป็นเลนโดทอสซานะครับก็รอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามิเกลเตต้าเนี่ยจะจัดใครลงสนามก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลต่อไปขอไปพูดถึงการวิเคราะห์กันนิดนึงแล้วกันเริ่มที่อาร์เซนอลก่อนนะครับเกมนี้ถือเป็นเกมที่กดดันแล้วก็สำคัญมากๆอีกหนึ่งเกมในซีซั่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ชนะเนี่ยยังไงก็ตกรอบแน่นอนและอย่างที่บอกนะครับว่าสถิติเนี่ยอาร์เซนอลค่อนข้างข่มมากๆไม่เคยเสียประตูให้กับปอร์โต้เลยด้วยเรียกว่ารุ่นพี่เนี่ยทำมาได้ดีแบบสุดๆจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นน้องก็ต้องไม่ขายหน้ารุ่นพี่นะครับคือรุ่นพี่เนี่ยทำมาดียังไงก็ต้องรักษามาตรฐานตรงนั้นไว้เมื่อก่อนเนี่ยเคยถล่ม สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับเกมนี้ยังไงก็ต้องถล่มนะครับถ้าไม่ถล่มเนี่ยคือมึงไม่ผ่านเข้ารอบยังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้ผมรู้สึกว่านักเตะชุดนี้อาร์เซนอลเนี่ยคือเห็นได้ชัดเจนในเกมแรกเลยว่าตื่นเต้นกันเกือบทุกคนนะครับอย่างที่บอกว่าแม้แต่ดีแคนไลท์เองเนี่ยก็พลาดไปโดนใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกมมันก็เลยทำให้เล่นยากแต่ว่าเกมนี้เนี่ยได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วก็คิดว่าไอ้ความตื่นเต้นตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะหมดลงไปตั้งแต่เกมแรกแล้วการกลับมาเล่นในบ้านแล้วก็มีเสียงเชียร์เนี่ยช่วยปลุกเร้าอะนะครับมันน่าจะแบบทำให้นักเตะเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นตัวเองมากขึ้นเชื่อได้เลยว่าถ้าอาร์เซนอลเล่นได้แบบฟอร์มในพรีเมียร์ลีกจะสามารถเอาชนะได้แน่นอนนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรต่อให้ เอฟ ซี ปอร์โต้เนี่ยจะมาเล่นตั้งรับหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ดีพอที่จะเอาชนะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกตัวรุกทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กาเบรียลเชซุสมาร์ตินโอเดการ์ดบุกาโยซาก้าหรือแม้แต่ดีแคนไลท์เองก็ต้องพยายาม relax ตัวเองให้มากๆนะครับใช้ฟอร์มที่เป็นอยู่ในปัจจุบันในพรีเมียร์ลีก ซึ่งตอนนี้ก็เข้าฟอร์มเกือบทุกคนอยู่แล้ว ยังไงก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับ เชื่อว่ายังไงก็ชนะและเอาอยู่แน่นอน ส่วนฝั่งปอร์โต้เขาก็มาตั้งรับอยู่แล้วนะครับ ด้วยสไตล์การเล่นคือเล่นในบ้านเนี่ยแม่งยังตั้งรับขนาดนั้น และมาเยือนอาร์เซนอลแถมประตูเนี่ยนำอยู่หนึ่งลูกด้วย ยังไงก็รับแน่นอนนะครับ รับรอสวน ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกมสวนกลับของปอร์โต้มันจะอันตรายมากมายขนาดนั้นเลยนะครับ เกมแรกเนี่ยควรจะจบ ศูนย์ศูนย์ มากๆแล้ว แต่ว่าไปโดนพิษสงของกาเลโน่นะครับ ที่ยิงแม่งสวยมากๆเข้าไปเนี่ย มันก็เลยทำให้สกอร์มันเปลี่ยนจาก ศูนย์ศูนย์ เป็น หนึ่งศูนย์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เจ้าตัวแสบกาเลโน่เนี่ยยังไงก็ต้องจับตาย ถ้าคนนี้เล่นไม่ได้เนี่ยรับรองว่าปอร์โต้ก็ไม่น่าจะมีพิษสงอะไรแล้วนะครับ ก็คิดว่ายังไงเนี่ยต่อให้ปอร์โต้มาตั้งรับก็ไม่น่าจะต้านไหว ขอให้อาร์เซนอลเนี่ยกลับมาเล่นเข้าฟอร์มปกตินะครับ เข้าฟอร์มที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไงก็ชนะแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับ ไปที่สกอร์ที่คาดของวูสกอร์เนี่ยก็ให้อาร์เซนอลชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งถ้าเป็นสกอร์นี้อาร์เซนอลก็จะเข้ารอบต่อไป ส่วนผมขอแบบฉีกเลยแล้วกันนะครับ อาร์เซนอลถล่ม สี่ ประตูต่อศูนย์ <laughs> คิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะนำเร็วในครึ่งแรก สอง ลูกนะครับ จากนั้นปอร์โต้ก็เริ่มเปิดเกม ถ้าเปิดเกมเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าอาร์เซนอลน่าจะบวกประตูเพิ่มได้อีก ก็สุดท้ายก็น่าจะจบลงด้วยแบบเอ่อเหมือนในอดีตนะครับ ถล่มแบบ สาม หรือ สี่ศูนย์ ประมาณนี้ไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้ ก็ขอให้เป็นเกมที่แฮปปี้สำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลและกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ